พ่อกินข้าวกลางวันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะคะ พ่อกินข้าวกลางวันนะคะ วันนี้ออกมากินข้างนอกนะคะ <laughs> เรื่องเนี้ย แม่อยู่นี่ค่ะ แม่อยู่นู่นนอนอยู่ในห้อง แม่นอนอยู่ในห้องค่ะ พ่อออกมานั่งข้างนอก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อุ๊ย มีหมาน้อยตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้ เอ้ยมีหมาน้อยตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ พ่อทานข้าวกลางวันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ภาคลพบุรี พ่อชูสองนิ้วให้ <laughs> พี่ภาคลพบุรี สวัสดีครับคุณพ่อ ดับค่ะ สวัสดีค่ะพี่ภาคลพบุรี 221 <laughs> พ่อทานข้าวนอกบ้าน <laughs> นอกห้อง
ต้องตื่น3 โมงแล้วบ่
ฮะ
ไป2 โมง3 โมง
ตอนนี้เหรอ บ่ายโมงตรงเป๊ะๆ
อืม
ทีมนรายูไนเต็ดครับทีมในไทยลีก3เปิดตัวโบ๊ทวีระคำสิงห์ลูกชายของสุวัฒน์คำสิงห์นักชกฮีโร่เหรียญทองซีเกม 1996 ร่วมทีมในศึกไทยลีก3นะครับ ก็มีการชูเสื้อหมายเลข 11 และมีการเปิดตัว
อืม
ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยโบ๊ทวีระคำสิงห์ครับถือเป็นดารานักแสดงและเป็นอดีตนักชกในของทีม ด้วยนะครับ ซึ่งนารายูไนเต็ดจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องในวันนี้เวลา 11 นาฬิกาพบกับเจริญธานีเอฟซีจากมาเลเซียที่สนามเทศบาลเมืองนราธิวาสซึ่งโบ๊ทมีโอกาสได้ลงสนามด้วยครับ และสำหรับไทยครับกับผู้ตัดสินหญิง ไทย2คนครับคือสุภาวรรณเหรียญทองและเทนนิสจอมพลเหรียญทองสุดยอดทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงนะครับอายุไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศโคลัมเบียโดยจะแข่งขันระหว่างที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 22 กันยายนนี้ครับ ด้านทัพบ็อกเซียพาวาไทยครับตั้งเป้าคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ นักกีฬาบ็อกเซียพาวาไทยครับ8คนครับนำโดยต่อพัชรพลวงศาครับนักบ็อกเซียพาวาไทยที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมประเภททีนะครับ VC 2 3สมัยนะครับพร้อมด้วยกัปตันนักเตะ ครับนักกีฬาไทย3 ใน 14 ของนักกรีฑาพาวาไทยครับซีเกมครับระหว่างได้4 3โดยนักกีฬาวันชิดตั้งครับคลาส T37 ได้ออกเดินทางสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับร่วมแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกม 2024 ระหว่างที่ 28 สิงหาคมถึง 28 กันยายนนี้ครับที่ประเทศฝรั่งเศส โดยมีการ โรเมนอฟเพื่อพักดีนะครับประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับเป็นประธานเปิดและให้กำลังใจ ว่าการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องโดยบ็อกเซียเทนนิสเซ็นเตอร์และความสำเร็จจากเวิลด์คัพในครั้งนี้ของโอกาสจะทำให้ทีมบ็อกเซียไทยคว้าเหรียญทองได้แน่นอนนะครับ สำหรับบ็อกเซียไทยครับคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งตั้งแต่ปี 2012 ที่อังกฤษได้2เหรียญทองครับปี 2016 ที่บราซิลได้2เหรียญทอง1เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงและปี 2020 ที่ญี่ปุ่นได้1เหรียญทองครับ ด้านสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเตรียมจัดการแข่งขันกอล์ฟ สิงห์ NSDF นะครับเมื่อปี 2024 Presented by Impact นะครับระหว่าง กันยายนเงินรางวัลรวมนะครับ1,600,000 บาทที่สนามกอล์ฟเจ็ดบัวน้อยจังหวัดขอนแก่น เพื่อคัดเลือกกอล์ฟที่สตรีไทยนะครับประจำปี 2567 นี้เพื่อพัฒนากีฬากอล์ฟอาชีพในประเทศไทย โดยจะแข่งขันในวันที่ 18 กันยายนครับจะมีการมอบ โปรแอมนะครับกอล์ฟโปรแอมให้กับ กีฬาได้ไทยจาก มอบสมททุนให้กับการก่อสร้างอาคารสมคุณภาพครับและห้องสัมผัส ครับ ที่ฟิลโฟเดนกับอาติยาทอยครับสองนักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี PFA ส่วนโคลพาลเมอร์ของเชลซีครับคว้า สมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า PFA ครับประกาศรางวัล นักเตะดาวรุ่งแห่งปีจาก 2023 ถึง 2024 โดยนักเตะชายยอดเยี่ยม
พ่ออิ่มแล้วเหรอ
น้ำมาเจอ
อืม
จากแมนซิตี้
สวัสดีค่ะพ่ออิ่มแล้ว
น้ำมาเจอ
จ้าจ้าจ้า
เมื่อวันที่ผ่านมาครับ เป็นรางวัลพาซิตี้ครับ ต่อครับ โดยก่อนหน้านี้ครับโฟเดนเพิ่งคว้ารางวัล ครับ และสมาคม ประจำฤดูกาล 2023-2024 ส่วนรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมได้แก่โคลพาลเมอร์จากเชลซีครับ นักเตะอังกฤษคว้าทดสอบรางวัลไปครองพร้อมกันได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 เพื่อดูพาลเมอร์ นักเตะ
เจ็บ
ยอดเยี่ยมครับ ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่อาติยาทอครับดาวยิงสาวชาวจาเมกาวัย 21 ปี
ที่เจ็บที่ปากเยอะนิดนึง
จากทีมซิตี้ครับ ทีมไทย21 ประตูจากเชลซี
เอ๊ะเก่งมากเอาน้ำวางข้างๆนี่นะถ้าหิวก็กิน
เล่นซุปเปอร์ลีกครับหลังมี5คะแนนให้กับเชลซี
มันเริ่มปวดวันที่1 2 5
หืม
มันเริ่มปวดวันที่1 2 5ที่ไปหาโรงพยาบาล วันที่1ไปโรงพยาบาล ใช่ป่ะ
ที่ หนึ่งไหน สวัสดีค่ะ <laughs> จอดับจอดับ จอดับ <laughs> พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว
ไอ้ไม่สองรองอ่ะ
ฮะ
ไม่สองรอง
สองลงอะไร ตอนนี้ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube เดี๋ยวนอนเล่นนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าจะนอนถอยตูดมาหน่อยนะ
อืม
เดี๋ยววางแผ่นรอง
อืม
นะ ตูดมาหน่อยนึงเดี๋ยววางแผ่นรอง เอาน้ำไว้ข้างๆ
อืม
เออไว้นี่แหละอ่ะ ถอยตูดไปนิดนึงถอยตูดไปนิดนึง ถอยตูดไปนิดนึง นิดนึง นิดนึง เออเออนอนลงไปเลยก็ได้ ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อออกตัวหนึ่งไหม ถอดเสื้อออกตัวหนึ่งไหม ฮะ มันมีสามตัวนี้เนี่ย มีสามตัวนี้เนี่ยเอาออกปะ
อืม
อืม